สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รัก ไดอารี่ของคนรักสวนกันอีกแล้วนะคะ ลงสวนไปเก็บผักชีกันค่ะ ผักชีกำลังต้นน้อยๆค่ะ แต่ก็พอมีให้ทานนะคะ เก็บผักชีได้ตามที่ต้องการแล้ว ก็เข้าครัวกันค่ะ เช้านี้จะทำอะไรทานกันดี มีขาหมูค่ะ ทำขาหมูพะโล้กันนะคะ ก็เริ่มจากต้มไข่ค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ระหว่างรอต้มไข่สุก ก็มาเตรียมเครื่องทำพะโล้กันค่ะ เครื่องที่จะใช้ก็มีกระเทียม รากผักชีและพริกไทยนะคะ หรือที่เรียกกันว่าสามเกลอค่ะ บรรยากาศยามเช้า ก็จะมีเสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน ลมพัดเย็นๆค่ะ ทำกับข้าวก็เพลินเลยค่ะ เมื่อได้กระเทียมพริกไทยรากผักชีเรียบร้อยแล้วก็โขกโขกโขกอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> ครกเล็กไปหน่อยค่ะ กระเทียมกระเด็นกระดอนไม่เป็นไรนะคะ หยิบมาใส่ตำใหม่ได้ค่ะ ก็โขลกจนละเอียดแหลกแบบนี้นะคะ เอาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ พักไว้ค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมผักชีค่ะ เอาผักชีไว้โรยหน้านะคะ ผักชีนี้ให้กลิ่นหอม แล้วก็ประดับให้อาหารสวยงามด้วยค่ะ เมื่อไข่ต้มสุกดีแล้ว ก็เอามาแช่น้ำเย็นนะคะ เพื่อให้เปลือกไข่ปอกง่ายค่ะ ก็แกะเปลือกไข่แบบนี้เลยนะคะ หรือใครจะมีวิธีปอกเปลือกไข่ยังไง ก็เอาตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อใส่น้ำ น้ำเดือดก็ใส่ขาหมูเลยค่ะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาสามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกไว้นะคะ มาใส่เข้าไปค่ะ อือหือ หอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วก็ใส่คนอร์เครื่องเทศพะโล้ค่ะ ใส่ไปหนึ่งก้อนพอค่ะ หม้อเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็น้ำปลาตาทิพรส ขอบอกว่ายี่ห้อนี้อร่อยมากค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ คนๆๆค่ะ แล้วก็แต่งสีนิดนึงด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ปรุงรสเท่านี้ไปก่อนค่ะ ปิดฝา แล้วก็ต้มไฟอ่อนๆค่ะ โอ้ น้ำเดือดพุ่งพล่านเลยค่ะ เราก็มาช้อนฟองออกนะคะ
หอมมาก
จากนั้นก็ใส่ไข่ ที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาตุ๋นต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้หมูเปื่อยนะคะ ชิมรสชาติน้ำนิดนึงว่าเป็นอย่างไร อืม ก็จะจืดๆหน่อยนะ เอ่อ ใส่นี่เลยค่ะ รสดีเมนูพะโล้ค่ะ เทลงไปหมดซองเลย หม้อเล็กๆใส่ซองเดียวก็พอค่ะ แล้วก็คนๆๆนะคะ ให้ละลายค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่ง อืม อืม เติมน้ำตาลอีกสักหน่อยดีกว่า ยังไม่หวาน อีกสักช้อนค่ะ อืม แล้วก็เติมน้ำปลาอีกสักหน่อยค่ะ ค่อยๆชิม ค่อยๆปรุงกันไปนะคะ เอารสชาติตามคนกินชอบนะคะ ไม่มีกฎตายตัวค่ะ แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวไปอีกค่ะ คือหม้อนี้รสชาติยังจางมาก ต้องเติมทั้งน้ำตาลน้ำปลาให้ครบเลยค่ะ แล้วก็คนๆๆนะคะ ลองชิมรสชาติอีกครั้งค่ะ อืม ก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ ปิดฝาแล้วก็ตุ๋นไปค่ะ โอ้ หมูก็สุกแล้วนะคะ แต่ก็ยังเปื่อยไม่มากค่ะ แต่ก็ทานได้แล้วค่ะ ก็ ก็ต้องตักทานแล้วล่ะ สายแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อบ้านจะต้องไปทำงานละ เอาเท่านี้ละค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอชิมรสชาติอีกหน่อยนะ เริ่มไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ อ่า อืม โอ้โอ้ ร้อนๆค่ะ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ รสชาติผ่านค่ะ หมูอาจจะเปื่อยไม่เยอะนะคะ แต่ก็ทานได้แล้วค่ะ จากนั้นก็โรยหน้าด้วยผักชีค่ะ ให้มีกลิ่นหอมแล้วก็สวยงามค่ะ แล้วก็ปิดไฟ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เอาถ้วยมาเลยนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีต้องต้มนานกว่านี้อีกหน่อย ให้หมูมันเปื่อยๆหน่อยนะคะ แต่นี่ก็ทานได้แล้วค่ะ ก็ ก็ต้องรีบตักขึ้นมาเนาะ เพราะว่าหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อบ้านต้องออกทำงานแล้วค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะสาย พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ขาหมูพะโล้ บ้านสวนที่รักค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวขอลองชิมนิดนึงนะ เอาส้อมจิ้มจิ้มดู ไม่ค่อยเปื่อยแต่ก็ทานได้ค่ะ ชิมชิม อืม อร่อยเลยล่ะค่ะ คุณพ่อบ้านก็เอาของข้าวน้อยนะคะ มาตัก คุณพ่อบ้านไม่ชอบทานกับข้าวที่มีรสหวานค่ะ ก็ขอไปแต่หมูและไข่ ไม่เอาน้ำ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่ากันเอาตามชอบ แล้วคุณพ่อบ้านก็มาซอยพริกนะคะ เตรียมจะทำยำขาหมูละ <laughs> เอาพริกมาใส่เลยค่ะ แล้วก็
มันหวานนี่นะ
ปิดฝาเตรียมมะนาวไปลูกหนึ่ง เวลาจะกินก็ค่อยบีบมะนาวใส่ค่ะ ก็กลายเป็นขาหมูตุ๋นบีบมะนาวค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ